คุณเข้ามาทำไมเนี่ย
ก็ผมได้ยินคุณร้องอ่ะผมก็นึกว่ามีอะไรอีก
ก็น้ำเนี่ยมันเย็นอย่างกับน้ำแช่ช่องฟรีซเลยอะคุณ แต่ว่าก็สะใจดีฉันไม่ได้อาบน้ำเย็นๆแบบนี้มานานแล้ว
มันก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่นี่นะ ไฟไม่ติด หรือว่าพัง